ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับมาสาธิตนะครับแล้วก็วิธีการตัดแต่งกิ่งทุเรียนต้นโตนะครับอายุประมาณเกือบๆสี่ปีครับผมซึ่งจะเป็นพันธุ์มูซันคิงครับผมเนื่องจากว่าเจ้าของสวนนะครับทางแปลงได้ ไหว้วานครับผมให้มาช่วยดูลักษณะการตัดแต่งกิ่งให้ครับผมเนื่องจากว่าต้นนี้นะครับแปลงนี้ไม่ค่อยได้ตัดแต่งกิ่งกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไป มาดูลักษณะวิธีการการตัดแต่งกิ่งกันนะครับว่าจะตัดแต่งแบบไหนอย่างไรนะครับ โดยส่วนตัวนะครับก็จะ ใช้วิธีการตัดแต่งตั้งแต่เล็กๆครับผมแล้วก็ค่อยๆตัดออกไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับแต่เนื่องจากว่าส่วนนี้นะครับยังไม่ค่อยมีการตัดแต่งเลยนะครับก็เลยจะใช้วิธีการตัดแต่งให้โล่งเตียนนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือเนื่องจากว่าจำนวนกิ่งเยอะนะครับแล้วก็อายุค่อนข้างจะเยอะดังนั้นนะครับวิธีการตัดแต่งก็เลยจะใช้วิธีการตัดให้โล่งเพื่อช่วยให้แสงแดดนะครับสามารถสาดส่องนะครับได้ถึงบริเวณโคนและก็ทรงพุ่ม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดแต่งทรงพุ่มต้นนี้ให้โล่งเตียนกันครับผม โอเคครับหลังจากตัดแต่งเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะทรงพุ่มต้นนี้นะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรครับผม
ก็หลังจากที่ได้ตัดแต่งคลิปนะครับมูซันคิงนะครับแต่งยังไงให้เจ้าของยืนมองครับผม สำหรับต้นนี้นะครับเป็นต้นมูซันคิงอายุประมาณ สี่ปีนะครับเป็น ปลูกโดยใช้วิธีการยก ร่องนะครับลูกฟูกแล้วก็ใช้วิธีการตัดแต่งกิ่งโดยปกตินะครับเป็นสวนของพี่จูนนะครับหรือว่าเจ้าของสวนครับผมที่ได้ถ่ายทำในคลิปในตอนที่แล้วเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนมูซันคิงครับผม ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูลักษณะใกล้ๆครับผมว่าหลังจากตัดแต่งกิ่งนะครับจะเป็นเช่นไหนแบบไหนอย่างไรนะครับครับผม นี่ครับจะเป็นลักษณะของการตัดแต่งกิ่งเพื่อ กระตุ้นนะครับให้กิ่งมีลักษณะที่ ใหญ่แล้วก็ เพิ่มขนาดกิ่งเนื่องจากว่าส่วนนี้นะครับไม่ค่อยได้ผ่านการตัดแต่งกิ่งนะครับก็ดูจากต้นหลังๆได้ครับทรงพุ่มจะสวยมากซึ่งโดยปกตินะครับชาวสวนจะนิยมไม่ค่อยตัดแต่งกิ่งกันเท่าไหร่เพราะว่า เนื่องจากว่าทุเรียนเล็กนะครับ ค่อนข้างจะหวงกิ่งนะครับก็เป็นวิธีที่ถูกนะครับในการที่เราจะหวงกิ่งทุเรียนเล็กๆเพราะว่าจะช่วยบำรุงลักษณะต้นกิ่งนะครับแล้วก็ทรงพุ่มให้สวยงามแต่หลังจากทุเรียนผ่านไปสี่ปีครับผมเมื่อเราเตรียมที่จะเอาดอกก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับตัดกิ่งให้มีสภาพโล่งแบบนี้นะครับเพราะว่าเรา ทำทุเรียนเอาผลนะครับไม่ได้เอาใบครับผม เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับลักษณะการตัดแต่งที่ผ่านมาครับผมว่าจะเป็นเช่นไร นี่ครับผม สำหรับต้นนี้นะครับก็ยังเหลือกิ่งแขนงไว้เล็กน้อยครับผม ส่วนต้นที่ยังไม่ได้ผ่านการตัดแต่งกิ่งนะครับก็จะเป็นอีกลักษณะรูปแบบหนึ่งนะครับ ถามว่ามีความจำเป็นจะต้องแต่งให้เสร็จในคราวเดียวหรือเปล่าก็มีความจำเป็นนะครับถ้าเกิดเรามีเวลาก็แนะนำให้ชาวสวนเกษตรกรนะครับตัดแต่งให้เสร็จในคราวเดียว ลักษณะทรงพุ่มที่ค่อนข้างหนาแล้วก็ รกแล้วก็ทึบซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆนะครับของโรคแมลงต่างๆที่จะเข้ามาเบียดเบียนได้ง่ายครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างครับผมเจอกันคลิปหน้าตอนหน้าครับสวัสดีครับ